มาหากูได้ไหมมาหากูหน่อยอุ๊ย อยู่บ้านใคร อยู่บ้านเพื่อนค่ะทุกคน ทุกคนจะบอกว่าอันนี้เป็น challenge อย่างหนึ่งก็คือ <laughs> ทุกคนคือจะบอกว่าอันนี้เป็น challenge อย่างหนึ่งก็คือหนูอยู่กับเพื่อนใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นอะคือปกติหนูพูดกับเพื่อนก็คือพูดคำมีคำหยาบทุกประโยค <laughs> แต่อันนี้คือ หุยคนมาดูอะไร400คนอะ
จริงเหรอ
400คนมาดูทำไม ทุกคนโอเคโหทุกคนมาดูอะไรอะ400คนมาดูหนูพยายามมาพูด <gasps> คือพยายามแบบมาดูแบบพยายามแบบพูดให้แบบ ให้มันเพราะเหรอ โอเคทุกคนเราจะมา challenge พูดคำหยาบกัน นี่ทุกคน แมวเพื่อนหนูน่ารักมาก น่ารักไหมน่ารักไหมฮัลโหลฮัลโหลน่ารักจังเลยน่ารักมาก ไปแล้ว ขอบคุณนะ ขึ้นมาทีเดียวขนเต็มกระโปรงเลย challenge พูดเพราะ ใช่ challenge พูดเพราะ